เฮ้ย นั่นมันอะไร ผมต้องการนอนที่นี่หนึ่งคืนน่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ WinKinRice นะครับผมในวิดีโอนี้ผมมาดำเนินซีรีส์ที่มีชื่อว่า 2 เกมผีสั้นนั่นเองนะครับผมอยู่เกมแรกที่มีชื่อว่า Under หรือว่าข้างใต้นั่นเอง เกมนี้นะครับเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเราตื่นขึ้นมาในกลางสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับผมแล้วซึ่งอยู่ดีๆสหายเราเพื่อนเราหายมาติดตามที่เกมนี้เลยครับผมว่าเพื่อนและสหายเราหายไปได้ยังไงแล้วทำไมเราตื่นขึ้นมาในสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้ว เราอยู่อย่างโดดเดี่ยว เอาล่ะสตาร์ทกันดีกว่าครับผม โปรด สวมหูฟัง โปรดสวมหูฟังเพื่อประสบการณ์ที่ดีกว่านี้ ฉันลืมตาขึ้นมาในยามเช้า December 1941 ธันวาคม 1941 อ๋อเราอยู่ในบังเกอร์แน่เลยอ่ะ ลุกขึ้นมา นี่อะไรอ๋อปืนเหรอ What นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่มันบอกว่าทุกๆคน ไปไหนวะเนี่ย เอาละบรรยากาศมัน วูมวูมวามวามมากเอาละเพื่อนหยิบปืนมา หยิบปืนมาแต่เชื่อนะครับผม เกมเชี่ยนี่มันไม่ให้หยิบ เสียงบรรยากาศมันอึกระทึกมากเลย โห โอ้โหนี่กูอยู่ข้างใต้ขนาดนี้เหรอ ให้กูขึ้นไปไหม ฉันจะต้องเช็ค กูจะต้องเช็คชั้นแรกก่อนซะอีกโอเคเดี๋ยวไปเช็คก่อนเพื่อนฉันหายไปไหนวะ หืม โอ้ใช้ได้บรรยากาศใช้ได้โอเค เดินมาโลเพื่อน เฮ้ยเพื่อนหายไปไหนหมดนี่หรือเปล่ากด E ก็คือเราจะเปิดอันนี้นะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเปิดยังไงซึ่งมึงไปเอาปืนไหม โอเคผมรู้สึกว่าเราไม่สามารถไปตรงนั้นได้นะครับผมเราจะขึ้นไปข้างบนดีกว่า นี่ไงทีนี้ขึ้นไปข้างบนได้แล้ว เฮ้ยเพื่อน เอาละนี่คือชั้นที่2แล้วฮัลโหลพวก อะไรวะเนี่ยโน้ตเหรอนี่มันแปลกมากเลยเสียงปืนและเสียงคนตะโกนถูกแทนที่ด้วยความเงียบนั่น ที่นั่นมันมีบางอย่างผิดปกติมันเพิ่งจะเงียบไปเอง โอ้เจสัส นี่พวกเรามันเพิ่งเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย นี่พวกเราชนะแล้วงั้นเหรอ ชนะสงครามนะครับ เฮ้ย นั่นมันอะไร เสียงอะไรอ่ะเพื่อน ใช่เพื่อนหรือเปล่าขอฟ้า ชั้น3นะครับตอนนี้เรามาชั้น3ซึ่ง เฮียมืดไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หลอนว่ะเอ้ยเฮียหลอนจริง โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ มันเดินมาทางนี้ด้วย ฮัลโหล อะไรวะ โลกหมดแล้วกูโลกหมดแล้วฮัลโหลเพื่อน Jesus ไปทางนี้โอ้ไปทางนี้ ไอ้เหี้ยแล้วมึงมาเสือกมาทางมืดๆอะ ไอ้เหี้ยมึงสร้างยังไงของมึงว่ามันไม่มีบันไดทางขึ้นนะไม่ได้ทางลงเหรอ Are you serious เชี่ย Jesus เจ้าช่วยกล้วยทอดนี่มัน กล่องอะไรเต็มไปหมด กล่องเสบียงอ่ะเหรอ เหี้ยมีสองทางด้วยเว้ย หายแล้วไปทางนี้ก่อนแล้วกันนะครับกล่องเยอะๆ อ๋อมึงแค่มาหลอกกูใช่ไหม อ้าวอย่างนี้ง่ายเลยไปอีกทางหนึ่งนะครับผมไอทางที่ผีหลอกนั่นไม่มีหำอะไรเลย โอ้โอ People who know โอ้ยเฮีย เอ๊ะ ฮัลโหล โอ้ทาง โอเคมันโหลดใช่ไหม โอเค เฮ้ยทางสว่างแล้ว ทางสว่างแล้ว โอ้ไอ้เหี้ยแต่ชิบหายทางมันตันโอ้ ระเบิดเหรอ ได้เวลาแล้ว โอเค ยังต้องกลับไปนะครับตอนนี้ผมกำลังทำกะ What the fuck What the ที่เกิดอะไรขึ้น ได้เวลาระเบิด ก็คือผมต้องวิ่งไปข้างหน้าหรือว่าผมต้องถอยหลังกลับมา โอ้โอ้ โอ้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  Holy crap โอ้ มันน่ากลัวว่ะ มันน่ากลัวมันน่ากลัว โอ้ โอ้มันน่ากลัวมากมันน่ากลัว Run fucking run run keep going keep going come on ขอปกหน่อยได้ไหม Fucking run fucking run yeah come on man วิ ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย ลงทางไหนวะ ไอ้กูต้องลง ไก่อีกไอ้สัตว์ Time to boom ปิ๊บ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  ได้แล้วหลบหนีเลย พลทหาร ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นโครัสตื่นขึ้นฮะ นี่ท่านอยู่ที่ไหนอะ นี่คุณพูดอะไรเนี่ยมึงอยู่ในสงครามไงพวกเราอันตรายแล้วตอนนี้ อ๋อพวกเรากำลังจะชนะนี่พวกเรากำลังจะชนะเหรอ ใช่แล้ว ศัตรูมัน นั่นแหละจะชนะแล้ว โอ้โอ ชมราชไม่ Only to die have seen to end of war ตายอย่างเดียวคือการจบสงครามครับผม เหมือนว่ามันจะมาเหมือนกับโต้ตอบ รัสเซียกับยูเครนนะครับผมใช่ยูเครนไหมมันน่าจะมาแบบตอบโต้อย่างนั้นนะครับ ครับผมก็คือว่าก็คือความตายอย่างเดียวเลยที่ทำให้จบสงครามนะครับผมการสูญเสียทำให้จบสงครามโอเคละเกมนี้ก็ใช้ได้นะครับผมเอาละครับผมเกมแรกจบแล้วไปดูเกมที่2กันดีกว่าครับ หลังจากการเดินทางอันยาวนานคุณก็ได้ตัดสินใจว่าจะมาพักที่ Shrek's Hotel Hotel อีกแล้ว Hotel 1 วัน น่ามันเชื่อถือได้ไหมเนี่ยเพื่อนเหี้ยโอเคละผมสวัสดียินดีต้อนรับนี่คือ Shrek Hotel เอาล่ะให้ฉันมีอะไรให้ฉันช่วยไหม ผมต้องการนอนที่นี่1 คืนน่ะอ๋อแน่นอนพวกเราจะมีห้องเหลือน่ะชั้นแรกเลย โอเค ผมต้องจ่ายตังค์เหรอ เอ้ย ซัส มึงแปลกๆนะเพื่อนไอ้เหี้ยโอเคห้องเรียกห้อง เหี้ย กูออกดีกว่าไอ้สัตว์ โอเค ยังไงก็ตามผมต้องพักที่นี่ครับผมว่าผมเลือกแล้ว ไอสัตว์ <laughs> อ๋อไอ้เชี่ยมัน ผมขอโทษผมแปลผิด มันคือชั้นที่2นะครับผมไม่ใช่ชั้นแรกโอเค ขึ้นไปชั้น2กัน ห้องเนี้ยเหรอ โอ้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  ประตูแปลกๆไอ้เหี้ยประตูแปลกๆอ่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย กด เอ้ย ฉันต้องการที่จะไปขี้ก่อนที่จะนอน โอเคฉันต้องไปห้องน้ำก่อนที่จะนอนเหรอโอ้ยประตูมันแปลก ห้องน้ำอยู่ไหน เช็ค ห้องน้ำอพาร์ตเมนต์แกอยู่ไหนวะประธานโทษนะห้องน้ำอยู่ไหนเหรอห้องน้ำเหรอประตูทางซ้ายเลย โอเค ประตูทางซ้าย อ๋อหรือว่าซ้ายนี้ ใช่ซ้ายนี้ อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยชักโครก ไอ้เหี้ยโคตรซัสโคตรแปลกประหลาดโอเค เรียบร้อยแล้ว โอ้ย โอ้โห หายไปไหนเนี่ยออก <laughs> มันแปลกๆแล้วนะอันนี้แปลกๆโอเคมันน่าจะไป ทำความสะอาดห้องของคนอื่นเนาะ คงไม่มีอะไรหรอกWhat the fuck? No. What the hell is that? What the hell is that? What the hell is that? What the hell? นอนนอนนอน ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว อะไรวะ คุณได้นอนไปแล้ว4 ชั่วโมง แต่คุณก็ต้องสะดุ้งตื่นมาเพราะว่าคุณได้ยินเสียงประหลาด
อะไรอีกวะเนี่ย
เฮ้ยเช็ค โรงแรมมึงประหลาด What? Wait, what? เช็ค เฮ้ยฉันคิดว่า ฉันควรที่จะกลับไปนอนดีกว่า เช็คมึงไม่โคตร Oh my god โอเค ขอบคุณสำหรับการเล่นทั้งหมดฮ้าว อีกูตาย คุณตาย แต่คุณก็จบเกมนี้ไปแล้ว ไอ้เหี้ยกูโดน เหี้ยไอ้เชคเอาละถ้าคุณสนุกหรือว่าชอบใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมอยากให้เพื่อนดูด้วยกดแชร์นะครับผม subscribe โอ้ยกูต้องลง Holy.